ทุกคนครับยังนิยมเทรดแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า ออกไม้เยอะ เทรดหลายคู่ ไม่มี ที พี ไม่มี เอส แอล Overlot Scalping เทรดสั้น Sniper Indicator เต็มเครื่อง ความรู้เต็มเลย แต่สุดท้ายแล้ว พอจะเทรดจริงตีกันไปหมดเลย เพราะทุกคนขาด trade setup ครับหรือแผนการเทรดที่ชัดเจน จุดเริ่มต้นของการเทรดเราเข้ามาทำไมนะบางคนเข้ามาเทรดเพื่อกำไร บางคนเข้ามาเทรดเพื่ออยากจะได้เงินเยอะๆ ซึ่งคำว่าอยากจะได้เงินไปทำอะไรอ่ะผมว่าตรงนั้นไม่สำคัญ แต่สำคัญคือเข้ามาเทรดอ่ะต้องการอะไรมากกว่าเรื่องเงิน บางคนต้องการเก่ง วิธีการเทรด วิธีการฝึกก็จะไม่เหมือนกัน บางคนต้องการแค่กำไร วิธีการเทรด วิธีการฝึกก็จะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการกำไร เราก็อยากจะอะไร อยากจะเทรดมากกว่าเรียนรู้ แต่ถ้าคนที่อยากจะเทรดเก่ง ก็จะมองไปที่อยากเรียนรู้มากกว่ากำไร ผมว่าสุดท้ายก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นแรกของการเข้ามาในวงการเทรดก่อน การซื้อคอร์สถูกไหมไม่ถูกไม่ผิดถูกไหมครับใน YouTube มีไหมมี แต่บางคนเรียนอยู่ YouTube ไม่ถนัดเพราะบางคนต้องการพี่เลี้ยงเลยลงคอร์สเรียน แต่สุดท้ายผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียน master วิดีโอ YouTube ต่างๆในเยอะแยะมากมาย สุดท้ายต้องกลับมาที่ตัวเราอีกว่าเราเข้ามาวงการเทรดเพื่ออะไร เราจะได้เลือกทางเดินให้เหมาะกับเราตั้งแต่เริ่มต้นจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าผมเห็นหลายคนใน YouTube เพื่อนๆพี่ๆในวงการ บางคนเทรดสามปีเก่งมาก อย่างน้องคนหนึ่งที่ผมเคยพูดบ่อยๆสามปีฝึกอย่างเดียว สุดท้ายเขาเทรดอาทิตย์เดียวได้สิบกว่าล้าน แต่ในระหว่างสามปีนั้นที่น้องเขาฝึก ผมเองฝากเทรดก๊อปปี้เทรดเทรดตามซิกเทรดสด พูดง่ายๆว่าทำเหมือนที่ทุกคนเคยทำมา แต่พอผ่านไปสามปีครับสิ่งที่แตกต่างกันคือ ผมไม่เก่งขึ้นเลย และผมก็ยังเปลี่ยนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมสงสัย และหลายคนที่เทรดเก่งก็ผมก็ไปถามเขา เขาก็แค่บอกเราว่า ถ้าวันนั้นพี่ฝึกฝนตั้งแต่สามปีที่แล้ว พี่ลองคิดดูว่าตอนนี้สามปีเนี้ยพี่จะเก่งขนาดไหนทำไมพี่ไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เออทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ฝึกมากกว่าที่เราต้องไปฝากนู่นฝากนี่ฝากนั่น ก็ฝึกด้วยตัวเอง และทำไมผมใช้คำว่าฝึกด้วยตัวเองด้วยก็ต้องบอกว่ามันเกิดจากเรื่องของดัชนีหุ้นที่ผมฝึก ผมเริ่มเข้ามาวงการเทรดจากดัชนี แล้วมันไม่มีคนสอน มันก็เลยต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าเป็นมุมมองของคนอยากจะเทรดเก่ง ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องตั้งเป้าก่อน อยากเก่งเร็วที่สุดแค่ไหน แล้วพื้นฐานความรู้เรื่องการเทรดเรามีเท่าไหร่ อย่างผมเองอ่ะความรู้พื้นฐานในการเทรดคือศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นน้องๆพี่ๆหลายคนในวงการเทรดอ่ะที่แบบเทรดเก่งๆสามปีห้าปี แต่เรารู้สึกว่าเราเราใช้เวลานานขนาดนั้นไม่ไหวอ่ะเราก็เลยมองว่าเออถ้างั้นถ้าเราอยากจะเก่งขนาดนั้น เก่งเร็วขนาดนั้น แต่อยากจะใช้เวลาให้น้อยกว่า เราก็ต้องฝึกหนักกว่า มันก็เลยกลับมาที่เรื่องของอยากเก่งเร็วต้องใช้เวลาฝึกมาก แล้วพอฝึกมากก็ต้องบวกด้วยการจดบันทึกเยอะมาก พูดง่ายๆว่าย่นระยะเวลาครับให้ชั่วโมงบินเราเยอะที่สุดเทียบเท่ากับหลายๆคน เช่น บางคนฝึกวันละหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าวันนี้เราฝึกวันละสิบชั่วโมงสิบวันเราก็ร้อยชั่วโมง ถ้าสามสิบวันนะครับสามร้อยชั่วโมง แต่ถ้าบางคนฝึกวันละชั่วโมง ก็เท่ากี่วันครับก็สามร้อยวัน กับอีกคนนึงสามสิบวัน หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่ฝึกสามร้อยชั่วโมงมันเป็นไวกว่าอยู่แล้ว เรื่องของสินค้าแล้วกันนะครับ หรือภาษาเทรดก็คือเรียกว่าคู่เทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น forex ทองคำดัชนีหุ้น หรือตัวหุ้นนะครับรวมถึงคริปโตเคอเรนซีอันนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วเรียกว่าสินค้าเทรด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ technical หรือ indicator ที่เราคุ้นหูกัน หลายคนก็จะรู้จัก indicator เยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็น Sto เอ็ม เอฟ ไอ Fibonacci ใช่ไหมครับ แมค ดี อาร์ เอส ไอ นะครับหรืออะไรก็ตามเยอะแยะมากมาย หลายคนเนี่ยมี indicator เยอะมาก แล้วก็รู้จักคู่เทรดเยอะมากคำถามคือวันนี้คู่เทรดมีตั้งเยอะ indicator มีตั้งเยอะ หลายคนใช้ indicator ไม่เหมาะกับคู่เทรดที่เทรดทำไมผมถึงพูดคำนี้ เพราะ indicator มันออกแบบมาไม่เหมือนกันจริงไหมครับ บางคู่ออกแบบมาเพื่อวัดเรื่องของความผันผวน บางคู่ออกมาเพื่อวัด volume บางคู่ออกมาวัดเพื่ออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งสินค้าแต่ละสินค้าไม่เหมือนกัน แปลว่า indicator ออกแบบมาก็ให้ใช้กับสินค้าได้ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น หลายคนก็รู้จักเรื่องของคู่เทรดทองคำทองคำมีการวิ่งแบบ swing trade ถูกไหมครับ วิ่งแบบสวิงมากๆนะครับ วิ่งแบบสวิงก็ต้องใช้ indicator ที่ออกแบบมาเพื่อวัดความผันผวนถูกไหมครับ เพราะการผันผวนแปลว่าสวิง หรือถ้าเทรดดัชนีหุ้น ดัชนีหุ้นคือวิ่งเป็นเทรนด์ถูกไหมครับ วิ่งวิ่งวิ่งเป็นเทรนด์ก็คือวิ่งทีหนึ่งคือสามสี่หมื่นจุด ขึ้นก็คือขึ้นเยอะเลย ลงคือลงเยอะเลย อันเนี้ยดัชนีวิ่งเป็นเทรนด์วิ่งแรง แต่เรามาใช้ indicator ที่วัดความผันผวน มันก็ต้องเลือกใช้ indicator ที่วัดเรื่องของอะไรครับ เรื่องของเทรนด์ถูกไหมครับ volume ที่วิ่งเป็นเทรนด์อันเนี้ยผมว่าสำคัญนะครับ สุดท้ายที่ผมพูดทั้งหมดที่เรื่องของตัวสินค้าหรือตัว indicator ก็ตามนะครับ กลับมาที่เรื่องเดิมครับ ความรู้ที่ถูกต้องก่อนจะเริ่ม หรือง่ายๆก็คือเรียนมาเยอะเลย แล้วก็อยากจะฝากนิดนึง เรียนเยอะมากครับดีครับ เพิ่มคำว่าขี้สงสัยเข้าไปหน่อย เรียนแล้ว เอ๊ะ สงสัย แล้วก็นำไปศึกษาเพิ่มเติม ไปศึกษาซิว่ายกตัวอย่าง อาร์ เอส ไอ ใครเป็นคนคิด คิดค้นมาตั้งแต่กี่ปีแล้ว คิดค้นมาเพื่ออะไร เหมาะกับสินค้าประเภทไหน แล้วนำไปลองเทรด ฝึกฝนก่อน แล้วก็จดสถิติเพื่อเก็บว่ามันใช้ได้อย่างนั้นณปัจจุบันจริงไหมนะครับ หรือสายเทคนิคนะครับน่าจะรู้เรื่องของพวก butterfly ใช่ไหมครับ หรือฟิโบนัชชีก็ตามนะครับ เยอะมากโคตรเยอะเลยคำถามคือฟิโบนัชชีที่ใช้กันอะเหมาะกับคู่ไหน เหมาะกับ time frame ไหน เทรดช่วงเวลาไหน สถิติชนะแพ้เท่าไหร่ ตอนนี้ทุกคนใช้ฟิโบเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือนำไปศึกษาว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร และก็นำไปทดลอง และก็นำมาจดบันทึก แล้วก็วัดผลถึงจะมาเทรดจริง นี่คือสิ่งที่หลายคนขาดเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องพวกนี้ครับไม่จำเป็นต้องลงคอร์สเรียนด้วย เราสามารถที่จะศึกษาตาม YouTube Google ได้ ถูกไหมครับ หรือถามคนที่เขาเรียนหรือเทรดเรื่องนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ศึกษาเครื่องมือหรือเทคนิคต่างๆ ให้รู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นก่อนจะลงสนามจริง หลายคนไม่เคยเรียนรู้เรื่องของพฤติกรรมกราฟซึ่งจริงๆแล้วในหลักของการเทรดเราจะรู้แล้วว่ามันเรียกว่าราคาดิบราคาดิบก็คือราคาปัจจุบันอย่างผมเนี่ยผมจะสอนในคลาสตลอดว่าเราจะไม่สอนเทคนิคก่อนจะไม่สอนอะไรที่เป็น advance ก่อนแต่เราจะสอนเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนก็คือดูราคาปัจจุบันนะครับหรือในศัพท์การเทรดก็คือราคาดิบนะครับหรือภาษาง่ายๆเรียกว่าพฤติกรรมของกราฟณเวลานั้นๆแล้วนั่งศึกษาจนเข้าใจพฤติกรรมมันจริงๆว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้กี่ครั้งเป็นแบบนั้นกี่ครั้งแล้วเราค่อยเอาสถิติที่เราจดนะครับมาใช้กับเทคนิคแล้วมาใช้ร่วมกันแล้วก็วัดผลอีกทีนึงว่าพฤติกรรมแบบนี้เทคนิคแบบนี้ใช้ด้วยกันแล้วชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งแล้วค่อยเอาออกออกมาเป็นแผนการเทรดเพื่อที่จะนำไปลงสนามจริง การเรียนรู้พฤติกรรมกราฟอยู่ที่ว่าคุณจะเรียนรู้มากหรือน้อยเรียนรู้มากก็เข้าใจเร็วเรียนรู้น้อยก็เข้าใจช้าแต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะเข้าใจเหมือนกัน พูดถึงเรื่องของทฤษฎีแล้วก็เทคนิคเชื่อว่าหลายคนก็มีความรู้เรื่องทฤษฎีอยู่แล้วแล้วก็หลายคนเนี่ยก็พยายามตามหาเทคนิคเทคนิคลับลับมากเทคนิคที่ไม่มีในตลาดเทคนิคพิเศษอะไรก็ตามนะในตลาดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่เราเรียนรู้กันเนี่ยมันคือทฤษฎียกตัวอย่างเช่นเราเรียนลงคอร์สคอร์สหนึ่งแล้วกันฟิโบนัชชีจะราคาเท่าไหร่ก็ตามเนาะเราไม่ว่ากันสิ่งที่ได้เรียนจริงครับมันเป็นทฤษฎีหรือเทคนิคมันต้องกางแบบนั้นแบบนี้มันต้องเข้าตัวเลขตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับคำถามคือถ้ามันเป็นเทคนิคจริงๆฟิโบนั้นใช้กับ time frame ไหนใช้กับคู่สินค้าไหนได้บ้างสินค้าไหนใช้ไม่ได้มีการเทรดจริงๆแบบเก็บสถิติว่าฟิโบตัวเนี้ยตัวเลขเนี้ยที่เป็นเทคนิคเนี่ยมันใช้ได้กับสินค้านี้เท่านั้นนะสินค้านี้ใช้ไม่ได้นะสินค้านี้ใช้ได้ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแพ้ ยี่สิบ นะสินค้านี้ก็ใช้ได้นะแต่ชนะ ห้าสิบ แพ้ ห้าสิบ นะเข้า time frame นั้น time frame นี้ถ้าแบบเนี้ยครับหลายคนคงรู้ว่าแบบเนี้ยเรียกว่าเทคนิคเพราะมีการวัดผลและมีการบอกได้ด้วยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คืออะไรใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงแต่ถ้าวันนี้ครับเราไปเรียนแล้วกางตรงนั้นกางตรงนี้ตัวเลขตรงนี้นะแล้วก็ sell sell ตรงนั้น buy ตรงนี้ถ้าฟิโบนัชชีที่เราตีกันนะครับแล้วทุกคนก็รอแต่ตรงเนี้ยโซนเนี้ยโซนเดียวใครๆก็รอโซนเนี้ยครับมันง่ายเกินไปหรือเปล่าในการเทรดหรือแนวรับแนวต้านที่เป็น basic ที่เรารู้กันตีแนวรับตรงนี้รอแต่ตรงเนี้ยกดแนวรับกันเต็มไปหมดเลยถ้ามันง่ายขนาดนี้ครับคนก็ได้กำไรกันหมดแล้วจริงไหมครับขออนุญาตเปรียบเทียบคล้ายๆกับฟิโบแล้วกันก็คือฟิตเนสฟิตเนสบอกว่าไงครับยกท่านี้ได้แขนใช่ไหมครับถ้ายกท่านี้แล้วกล้ามแขนมันได้จริงๆแล้วมันใหญ่จริงครับมันก็คงกล้ามใหญ่กันหมดแล้วจริงไหมแต่มันจะมีเรื่องของอะไรครับมันมีเรื่องของอาหารการพักผ่อน trick ต่างๆกำลังจะบอกว่าการเทรดก็เหมือนกันทฤษฎีที่เรารู้ก็ดีครับแต่เทคนิคครับต้องมีการส่งต่อได้มีการวัดผลต่อได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่คืออะไรนะครับไม่ใช่ใช้แบบเขาว่ายังไงก็ใช้อย่างนั้นนะครับ
ผมถวัลย์ ตั้งลิตานนท์นะครับ อยู่ในตลาดมามากกว่า ห้า ปี จากการที่ได้เรียนกับมาสเตอร์อิดได้อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่นเข้ามาในตลาดเพื่อทำกำไรหรือเข้ามาเพื่อเทรดเยอะ ๆ เพื่อให้ดูดี ซึ่งสรุปแล้วการเข้ามาส่วนใหญ่ก็เพื่อทำกำไร ดังนั้นการเน้นที่จะทำกำไรก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดเยอะ ๆ เทรดหลาย ๆ ตัว เพราะการเทรดเยอะ ๆ เทรดหลาย ๆ ตัว มันทำให้เราไม่ได้โฟกัส สิ่งที่เรากำลังจะเทรด แต่การที่เราเลือกเฉพาะสินค้าที่เราสนใจทำให้เราได้โฟกัส เมื่อเราโฟกัสไปก็ทำให้การเทรดเนี่ยมันดีขึ้นทำให้เรารู้พฤติกรรม เรารู้นิสัยของสินค้านั้นๆ ได้ดีกว่า ซึ่งผลก็คือมันทำให้เราทำกำไรได้ดีกว่า จากที่ได้เรียนกับ Master It มีหลาย trade setup ให้เลือกใช้ บาง trade setup ก็เหมาะสำหรับคนที่นั่งเฝ้าตลาด แต่สำหรับผมเลือก trade setup ที่ สี่ ที่ไม่ต้องนั่งเฝ้า ซึ่ง trade setup นี้ทำให้ผมสามารถทำกำไรได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สอง อาทิตย์ ซึ่งเป็นการเทรดที่ไม่ได้over lot แล้วก็ไม่ได้เทรดทุกวัน แต่ก็ให้ผลกำไรที่น่าอัศจรรย์ทีเดียว หลังจากที่ได้เรียนกับ Master It ผมมีความรู้สึกว่า Master It เนี่ยค่อนข้างทุ่มเทให้กับคนที่มาเรียน มีการเปิดเป็นกลุ่มพิเศษกลุ่มย่อย ที่ไม่ใช่เฉพาะการสอน แต่เป็นการแนะนำแบบ real time เพื่อให้เราได้เห็นกราฟของจริง ขณะนั้นจริง ๆ แนะนำถามให้เราได้คิดให้เราได้ตอบในขณะนั้น เพื่อให้เรารู้จักวิเคราะห์เป็น เพื่อที่เราจะได้ประสบการณ์เมื่อเราต้องเทรดด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีคนแนะนำ
สวัสดีครับ ผมโอโอลิเวอร์นะครับ ชื่อจริงวิสิตนะครับ วางแผนชีวิตไว้ว่าอยากเป็นเทรดเดอร์ และกำลังเข้าอยู่ในชีวิตการเป็นเทรดเดอร์เทรดมาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ สิ่งที่วางแผนไว้ก็คือเริ่มเรียนนะครับ เรียนพวกตีแนวรับตีแนวต้าน basic นะครับ ก็เรียนมาเยอะเหมือนกันศึกษาทั้ง YouTube แล้วก็จากหลายโค้ชเหมือนกันนะครับ indicator ต่างๆครับเช่น อาร์ เอส ไอ อี เอ็ม เอ เรียน Price Pattern Action ต่างๆครับ Market Structure บางทีเทรดแล้วก็พยายามเอา indicator ที่เขาว่าดีแต่ละตัวครับเอามาใช้ในการเทรดพอเทรดจริงๆนะครับแอบช็อกครับตลาดไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเลยครับแล้วก็งงไปหมดเลย indicator คืออะไรอะครับว่าเอามาใช้ time frame ไหนหรือเป็นแบบไหน มีเพื่อนแนะนำครับ master คนหนึ่งสอน ผมก็เลยตามมาเรียนดูครับสอนที่ไม่เหมือนใครนะครับเขาสอนให้เทรดจากพฤติกรรมกราฟก่อน ให้รู้ก่อนว่ากราฟมันคืออะไรอะแล้วแต่ละ time frame เป็นยังไง เราเข้าออเดอร์ยังไงพอจากพฤติกรรมกราฟปุ๊บเราจะรู้ว่าเอ๊ะ indicator ลับตัวหนึ่งที่เราใช้กันประจำที่เรารู้ว่ามันทะลุสองเส้นเนี้ยแล้วทำให้เราทำกำไรได้อะครับเราจะรู้เลยว่ามันจะบอกว่าตลาดจะไปต่อไหมกราฟจะขึ้นกราฟจะลงจริง ๆ เราศึกษาจาก real time เราไม่ศึกษาจากอดีตนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้จาก Master It แล้วเป็นท่าเทรดท่าหนึ่งที่ผมใช้ประจำครับ
สวัสดีครับ ผมภัทรภพพัทราธนาดุล ชื่อเล่นพัดครับ เทรดมา สอง ปี สินค้าที่ผมเทรดก็จะเป็นทองกับดัชนีหุ้นครับ ทั้งดัชนีหุ้นเยอรมัน ดี อี สี่สิบ ยู เอส สามสิบ ยู เอส หนึ่งร้อย ครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มเข้ามาเรียนรู้การเทรดเองอะครับ ก็เริ่มจากการฝากเทรด Copy เทรด เทรดตามซิกมาก่อน แต่เรื่องเทรดเองเนี่ยที่เอาไว้ที่หลังสุดอะเพราะว่ามันยากครับ มันน่าจะใช้เวลานาน แต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับพอมันพอร์ตแตกจนจนมันแตกไม่ไหวแล้วอะครับมันก็ต้องกลับมาเริ่มต้นก็คือการเรียน ถ้าเรายังอยากจะอยู่ในในวงการนี้อยู่ แต่อย่างที่ผมดูมาครับในตลาดกว่าที่เราจะเรียนแล้วเราจะเป็นเทรดเดอร์ได้ เราอาจจะต้องใช้เวลาที่นาน แต่วิธีที่นิยมเทรดหลักสูตรในการสอนในการเรียนนะครับมันสามารถทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้ อาจจะใช้เวลา หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี อยู่ที่ความหนักหน่วงในการทำการบ้านของแต่ละคน ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นโซนรอเทรดที่ทุกคนรออยู่แล้วครับว่ามันเป็นโซนที่เราต้องเทรด แต่ทำไมบางคนเทรดจุดเข้าสูง บางคนจุดเข้าต่ำบางคน เอส แอล สั้น บางคน เอส แอล ยาว หรือบางคนเข้าเทรดในจุดเดียวกันครับ แต่เก็บกำไรไม่เท่ากัน ถ้าเราอยากแก้ไขเรื่องพวกนี้ให้มันดีขึ้นให้ตรงจุดขึ้น ลองมาศึกษา trade setup ของนิยมเทรดครับ แต่ trade setup ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น trade setup ที่เหมาะกับจังหวะกราฟณตอนนั้นที่เราจะเทรดครับ อย่างเช่น จังหวะที่มันเป็นจังหวะสวนเทรนด์เรามี trade setup ในการสวนเทรนด์จังหวะที่ตามเทรนด์หรือตามเทรนด์แล้วเพื่อจะเปิดไม้ต่อ เรามี trade setup ในการดูเพื่อจะเข้าไม้เพิ่มสำหรับผม trade setup เนี่ยมันเหมือนเป็นชั้นวางหนังสือครับที่จับ indicator หรือความรู้ต่างๆ ที่เรามีกระจัดกระจายมาเรียงมันมาอยู่ในรูปแบบที่เราใช้งานได้ง่าย แล้วก็ตอบโจทย์กับกราฟที่เราเจออยู่ณปัจจุบันนั้น เวลาที่เราเจอครับณจุดเทรดตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหยิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาวิเคราะห์ณตอนนั้นแล้วเข้าได้ทันเวลาครับแต่ถ้าเรามี trade setup ที่ชัดเราจะดูเป็น step เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าได้เข้าไม่ได้หรือต้องรอ ถ้าพูดถึง Master It ผมจะนึกถึงดัชนีก่อนเป็นอันดับแรกครับ เพราะว่าผมรู้จัก Master It จากดัชนี ผมไม่เคยคิดว่ามันจะสามารถดูได้เนี่ยคือกราฟเนี่ยเราสามารถที่จะดูล่วงหน้าได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นณปัจจุบันณตอนนั้น แต่มันก็ไม่ใช่แบบดูเรื่องหน้าแบบโหวันหนึ่งสองวันเลยนะครับ มันก็มันก็ไม่ใช่ ก็คือเราสามารถรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยครับเราสามารถจะเตรียมตัวเลือก trade setup ที่เรากำลังจะใช้ได้ เพื่อรอที่มันเข้า condition เข้า checklist ของเราในการที่เราจะออกออเดอร์ หลังจากนั้นครับเราค่อยดูว่าการที่เราจะเพิ่มเก็บกำไรเพิ่ม เปิดไม้เพิ่ม หรือทำยังไงให้ turn ในการเทรดของเรานั้นนะครับมันได้กำไรเยอะที่สุดในแบบที่มันควรจะได้ มันทำยังไง อันนี้ครับ Master It มีทางออกให้ครับ
ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้นะครับทฤษฎีเทคนิคสุดท้ายแล้วครับก็ไม่สามารถทำกำไรต่อเนื่องได้อยู่ดี เพราะทุกคนขาด trade setup ครับหรือแผนการเทรดที่ชัดเจน ถ้าเจอกราฟแบบนี้ต้องใช้ trade setup แบบไหน ซึ่งนักเรียนในคลาสของผมครับรู้จุดนี้ทุกคน สวัสดีครับ ผมอิดนะครับ อิทธิพลจันทราครับเป็นเทรดเดอร์ full time ครับเทรดดัชนีหุ้นครับเป็นหลัก สำหรับใครก็ตามที่ต้องการเรียนรู้กับเรา พบกับเราได้ที่ NiyomTrade by Exclusive Club Trade ครับ